เรื่องนี้ครับ
เราอยู่ในท่ามกลางอะไร
เรื่องนี้ท่ามกลางมรสุมใหญ่ฮะ The Wicked Game นี้เกมรักลวงเนี่ยนะครับก็โหเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆหนึ่งเรื่อง
ฝั่งไหนนะเราอะ
อะไรนะฮะ
เราอยู่ฝั่งไหนนะ
ผมฝั่งคนดีครับ
จริงเปล่า
คือก็จะมีคนดีกับคนไม่ดี
เออ
ผมอยู่ฝั่งคนดีครับ
ดีแบบไหน
ดีแบบดีมากๆครับก็เหมือนที่ผมบอกไปนะครับใครที่ได้เห็นตัวอย่างไปแล้วนะครับจะมีฉากที่ผมกดหัวออฟโรดลงนั้น นั่นคือเขาเรียกว่าการทักทาย
โอ้โห
เรียกว่าการทักทายนะครับ
แปลกๆนะ
ใช่ครับ
แต่โมบอกว่าเราเป็นไบโพล่า
เป็นไบโพล่าเรื่องนี้
จริง
ใครครับ
โมมนชนก
เขาอยู่ไหน
อยู่ข้างหลังเนี่ย
เราร้ายแบบไบโพล่าจริงหรือเปล่า
เออ
ไม่ขนาดนั้นนะไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นคือผมต้องบอกก่อนว่าการเราร้ายเนี่ยมันก็จะมีที่มาที่ไปของมันด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะแบบจะขึ้นโมโหอะไรอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
อยู่กับนางนานไหมตัวละครนี้
อะไรนะฮะ
อยู่กับนางนานไหมตัวละครนี้
ตลอดครับก็จะอยู่ด้วยกันตลอดก็จะมีผมมีพ่อมีพี่โมมีออฟโรดเนี่ยที่จะคอยแบบฟาดฟันกันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเหมือนที่บอกไปเนาะคือ ครอบครัวนี้ธนาเวทนี้เนี่ยใครที่ไม่เข้มแข็งใครที่
อ่อนแอ
อ่อนแอเนี่ยก็ต้องแพ้ไปต้องออกไปเลยนั่นคือจุดอ่อนของตระกูล
เออ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีระดับความร้ายของมันระดับของการที่มันจะ วางแผนว่าจะทำยังไงเนี่ยมันจะเริ่มมาตั้งแต่0ไปจนถึง100เลยก็เลยไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยพลาดในแต่ละ EP
ติดกับบ้านปะเนี่ย
อะไรนะฮะ
ติดกับบ้านไหม
อารมณ์บ้านไหม เอาอารมณ์แบบเอา character กลับบ้านเลย
character อ่ะ
ไม่มีครับผมก็จะเป็นคนที่แบบคือผมยังโชคดีผมคัดได้ คือตอนแรกก็กลัวเหมือนกันพออ่านบทปุ๊บพอไปลองเล่นดูแล้วมันบทมันค่อนข้างแบบ dark dark หน่อยอย่างเงี้ย ก็กลัวว่าจะติดไหมแต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ได้ติดเลย ยิ่งต้องบอกเลยว่าคิวแรกนะครับคิวแรกของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเขาทำกับผมแบบว่าเอาทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นในซีรีส์เนี่ยตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบ เอาไปรวมของผมไว้อยู่ในซีนแรกเอาในคิวแรก คิวแรกที่ทุกคนเห็นนะครับที่จะเห็นอยู่มันจะเป็นบ้านถ้าใครได้ดูในบ้านเจด นั่นคือคิวแรกของผมบ้านเจดนี่จะเป็นสีดำๆอาจจะบอกไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นผมจะกลับไปที่บ้านแล้วก็จะไปแบบว่า attack กันที่นั่น นั่นคือคิวแรกของผม
ก็คือทุกอย่างในคิวแรก
ใช่ครับ
งั้นเล่าตอนจบเลยดีกว่า
เออ
<laughs> ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้เพราะว่าต้องบอกว่า โอ้โหเรื่องนี้คือมีอะไรที่มันคาดเดาไม่ได้ค่อนข้างเยอะมากๆ
รอชมในหนัง
ครับ
แต่วันเกิดล่าสุดเป็นไงบ้าง
โอ้โหก็ผมไปจัดกับแฟนคลับมาครับก็สนุกดีก็มีร้องเพลงมีเล่นกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ happy ครับ
มีปีนป่ายด้วย
ปีนไป
ตาย
มันก็ไปตาม feel ครับคือตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงเพลงล็อกแล้วมันก็เป็นเมดเล่รวมกันมาประมาณ 5-6 เพลงเลยครับแล้วก็เห็นทุกคน enjoy แล้วเห็นทุกคนสนุกแล้วเราก็ปีนขึ้นไปร้องแล้วก็เห็นทุกคนก็สนุกดีครับ
แต่คุณไปโฟกัสหุ่นเรามากกว่าเนาะ
เราชอบถอดอ่ะ
ก็ไม่ได้ถอดถึงขั้นขนาดนั้น
และเห็นว่าวันนี้จะถอดด้วย
ว้า
ไม่มี แต่ออฟโรดต้าอู่ไม่แน่ อะไรนะฮะ
มีอะไรให้ตัวเองไหมครับ
วันนี้อาจจะไม่แต่จะต้องไปดูในซีรีส์ดีกว่า
มีของขวัญให้ตัวเองไหมครับปีนี้ตรง
ก็ต้องรอดูในวันดีกว่าครับก็ไม่รู้ว่าจะ ได้อะไรอะไรเงี้ยเพราะเราก็มองไว้อยู่ชิ้นสองชิ้นนี่แหละแต่ว่าก็รอดูวันก่อนนะครับ
ชาวเน็ตฝากถามเราอยากได้อะไรคะชาวเน็ต
ชาวเน็ต
ชาวเน็ต
ชาวเน็ตฝากถาม
ว่าอยากได้อะไร
แค่ขอแค่ติดตาม The Wicked Game แค่นี้ก็พอแล้วครับผมเพราะว่าวันที่ 27 กันยายนนี้ก็จะ on EP 1 ด้วยนะครับแล้วตรงกับวันเกิดของผมด้วยใช่ครับก็เลยแบบถ้าจะขอได้หนึ่งอย่างก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกๆคนดีกว่าแล้วก็ติดตาม The Wicked Game เนี่ยทุกๆ EP เพราะว่าไม่อยากให้พลาดทุก EP เลย
มีอะไรใหญ่ๆอยากได้
มีอะไรใหญ่ๆอยากได้ไหม อะไรดีฮะ
บ้าน
อ๋อ บ้านตอนนี้ก็
พี่คือตัวใหญ่
บ้านตอนนี้ก็เราก็ได้มาแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วสิ่งที่อยากได้ก็คงจะเป็น งานในแต่ละอย่างดีกว่าแล้วเราก็คงจะเป็นงานที่มันจะเป็นโปรเจกต์ที่มันเฮ้ยทำแล้วมันจะ มีคุณค่ากับเราอะไรเงี้ยอย่างเรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์สำคัญหนึ่งเรื่องเลยที่เราทุ่มเทอย่างเต็มที่เลยอะไรเงี้ยครับ
ตรงที่ขออนุญาตถามก่อนหน้านี้ เบสเขาออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าแล้วคนก็โยงไปที่เรา เรารู้สึกยังไง
หมายถึงยังไงนะครับ
เหมือนก่อนหน้านี้เบสออกมาพูดว่าแบบเป็นสายเปย์แฟนเก่าอะไรแบบนี้คนก็เลยโยงมาที่ชื่อเรา
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง ผมไม่ได้ตามเลยแต่ถ้าพูดถึงความรู้สึกผมว่าการเปย์กันอะไรเงี้ยมันก็คงจะเป็นสิ่งที่แต่ละคู่เนาะมันก็คงไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับเพราะว่า คือเราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคู่นั้นมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ผมว่าการจะใครเปย์ใครอะไรเงี้ยก็คงจะเป็นสิทธิ์ของคนคนนั้นอะไรเงี้ยครับ
เราอยู่กับเขาเป็นคนแบบนั้นจริง
คือจริงๆเขาเป็นคนอย่างนั้นนะเขาเป็นคนที่แบบให้เขาก็ให้เต็มที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น เขาเป็นคนที่แบบคือเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนเก่งมากๆแล้วก็ถ้าในวันที่เขาแบบว่าเฮ้ยเขาให้อย่างเต็มที่
พอมันเป็นแบบเนี้ย หลายคนก็แบบมันมีทั้งแง่ดีไม่ดีคนก็มองว่าอุ้ยทำไมแบบว่าเราต้องผู้หญิงเปย์อะไรแบบนี้
คือผมว่า มันก็พูดยากในระยะเวลานั้นหนึ่งครับในแต่ละคู่มันก็ไม่เหมือนกันในช่วงเวลานั้นคือทุกคนก็อาจจะไม่ได้แบบมาอยู่ในช่วงเวลานั้นที่มันเกิดขึ้นในแต่ละความรู้สึกนั้นอย่างนี้ดีกว่าเลยครับ
ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่
ตอนนี้ก็จะเป็นทำงานเป็นหลักเลยเลยครับ
ไม่มีใครเข้ามาเลยเหรอ
ก็โอ้โหก็จะเน้นทำงานเลยครับคือตอนนี้ก็
จีบได้ไหม
พี่จะจีบผมเหรอ
เออ เขามีชาวเน็ตถามมาจีบได้ไหม
ชาวเด็ก
ชาวเน็ตอีกแล้วเหรอ
ชาวเน็ตถามว่าจีบได้ไหม
ชาวเน็ตไหนเนี่ย
ตรงนี้ใครเป็นสเปคตรงนี้ทั้งหมดใครเป็นสเปค
เออ
ตรงนี้เหรอครับ
ตรงนี้
เออ ชาวเน็ตถามมา
ใครเป็นใครเป็นสเปคสุดตรงเนี้ย
เสื้อชมพูดีกว่า
อยู่เป็น อยู่เป็นเอาจริงๆเนี่ย
ชอบผู้หญิงผมยาวอ่ะ
ตอบหรือยัง
ชอบผู้หญิงผมยาวชอบพี่แจ๊คอ่ะ
สเปคสเปค
สเปคต้องผมทองเหรอคะผู้หญิง
ไม่จริงจริงๆสเปคไม่ได้มีตายตัวจริงๆไม่ได้มีตายตัวครับจริงๆก็มันก็ปล่อยให้เป็นช่วงเวลาของมันเนาะในวันที่ เมื่อถึงเวลาผมว่ามันก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับ
โอเค